กราบสวัสดีนะครับผมและสบายดี พ่อแม่พี่น้องชาวสปป.ลาวน้ำเด้อครับเด้อ มื้อนี้มีหยังมานำเสนออีกแล้วครับผมสำหรับช่องสายป่าวาไรตี้ครับ เกี่ยวกับการเลี้ยง ไร่นะครับไรแดงนะฮะ ที่เอาไว้สำหรับเป็นอาหารของ ลูกปลาไม่ว่าจะเป็น ปลากัดนะฮะปลาหางนกยูง หรือปลาสวยงามอื่นๆนะครับที่ ปากเล็กๆนะฮะไม่สามารถจะกินอาหารเม็ดได้นะครับ ไรแดงตอบโจทย์ได้ดีครับ ผมก็เพิ่งหัดเลี้ยงมานะฮะ มีปลาหางนกยูงนะครับผมแล้วก็ปลากัดนะครับ ก็ไม่รู้ว่า จะให้อะไรเป็นอาหารดีนะครับก็เข้าไปศึกษาใน YouTube นะครับเขาบอกว่าลูกไรแดงเป็นอาหารที่ดีนะฮะ ก็เลยตัดสินใจลองซื้อมาครับ ซื้อชุด เลี้ยงเพาะไรแดงนะฮะ มีไข่แถมมาให้นะฮะแล้วก็เป็นหัวเชื้อการทำน้ำเขียวนะครับ หนึ่งร้อยบาทครับทั้งชุดนี้รวมค่าส่งนะฮะ มีน้ำอามิอามิขวดหนึ่งแล้วก็ หัวเชื้อน้ำเขียวหนึ่งลิตรนะฮะ สองขวดนะครับ รวมกันสองขวดเป็นหนึ่งลิตรนะฮะก็ลิตรละห้าร้อยมิลลิลิตรนะฮะ เป็นยังไงไปดูกันเลยครับ ครับผมหลังจากผ่านมาสองอาทิตย์นะครับที่ได้สั่งซื้อมาแล้วก็ ลองทำตามนะครับคำแนะนำ จากผู้ขายนะครับผม จากคู่มือนะฮะ ทำตามอย่างละเอียดเลยนะครับผม ก็ได้น้ำเขียวนะฮะ เป็นจำนวนมาก เอาไว้เพาะนะครับผม ไรแดงนั่นเองนะฮะ ค่อยๆเพาะครับผมทำวันละอ่างนะฮะ ค่อยๆทำผมทำมาจากสิบลิตรเป็นยี่สิบลิตรเป็นสี่สิบลิตรนะครับแล้วก็เพิ่มเป็นร้อยลิตรนะฮะ ถือว่าตื่นเช้าขึ้นมาต้องทำทุกวันนะฮะเป็น กิจวัตรประจำวันเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็น น้ำเขียวใหม่นะฮะ ที่เพิ่งทำเสร็จเมื่อเช้าเนี่ย ทำทุกวันฮะเพราะว่าจะได้สลับสับเปลี่ยน การใช้ไรแดงนะฮะ เราต้องใช้ทุกวันนะครับ อันนี้ผมทำยี่สิบลิตรนะฮะ เพื่อเป็นหัวเชื้อต่อๆไปนะครับ ถ้าเราหยุดทำปุ๊บมันก็จะ ลืมแล้วก็ ไม่ต่อเนื่องนะครับ อันนี้ผมมีฟาร์มแพะด้วยครับ ไม่ใช่ฟาร์มหรอกฮะเพิ่งเอามาเลี้ยงครับ มีแพะด้วยมีวัวด้วยนะฮะ เลี้ยงทุกอย่างครับตั้งแต่เล็กๆไปจนถึงตัวโตๆนะฮะ อันนี้เป็นน้ำที่ผม มาเปิดพักไว้นะครับเพื่อเลี้ยงไรแดงนะครับ น้ำประปานะครับพักใส่โอ่งไว้นะครับ อันนี้เป็นลายไข่ไรแดงที่เขาแถมมาให้นะฮะแล้วผมก็เอามาอนุบาลนะครับ อนุบาลไว้ก่อนนะครับ เพื่อเป็นหัวเชื้อนะฮะในการเพาะไรแดงต่อไป นะครับ น้ำเขียวได้ที่เราก็เอาตัวไรแดงลงไปปล่อยในอ่างเลยนะฮะ แล้วมันจะแตกหน่อพอพันธุ์ไปเรื่อยๆนะฮะ การเลี้ยงด้วยน้ำเขียวนะครับผมถือว่าเป็นการเลี้ยงไรแดงที่ดีที่สุดแล้วนะครับ สามารถเลี้ยงได้หลายหลากหลายวิธีนะครับ แต่น้ำเขียวคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับไรแดงนะครับ และไรแดงก็คืออาหารที่ดี อย่างหนึ่งนะครับสำหรับลูกปลากัดและก็ปลาหางนกยูงนะครับ สนใจยังไงนะฮะก็ ติดต่อ ผมได้นะครับผมหรือว่าหาซื้อตาม สินค้าออนไลน์ทั่วไปนะครับก็มีจำหน่ายอยู่ นะฮะของผมซื้อมาชุดละหนึ่งร้อยบาทนะครับรวมค่าส่งนะครับ ถ้าส่งเร็วก็ เพิ่มไปอีกนิดหนึ่งนะครับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ